พร้อมครับ
ทำไมเขาเหมือนคุณเชาเชาขนาดนี้เนี่ยคนข้างๆเนี่ย
ผมว่าไม่ได้เหมือนชาวชาวฮะเหมือนคุณพันธุ์ผู้แตกครับ
เอาแนะนำตัว
ไม่ใช่ลุงพันธุ์พูดแต่ครับ
อ๋อแล้วนี่คือใครครับ
แล้วคือใครคะ
น้องแผ่นดินครับ
น้องแผ่นดิน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูมิแผ่นดินลือจาครับชื่อเล่นชื่อน้องแผ่นดินอายุ1 2 3 4 5 ขวบครับ
อ๋อ
เมื่อก่อน4 ขวบแต่ว่า5 ขวบแล้วครับโลโล
เดี๋ยว เด็กฮิปฮอปเขาจะสร้อยว่าโยโย่แต่น้องแผ่นดินโลโล
โอ้กระจายใจมีการดูแลกัน
โอ้ยเอ้าแล้วนี่น้องแผ่นดินแล้วนี่คนนี้ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงภูธิศักดิ์อายุ4 ขวบค่ะ
อ๋อ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อน้องเนเน่ค่ะ
เนเน่
อ๋อ สองคนนี้เป็นพี่น้องกัน
ไม่ใช่ครับเราเป็นแฟนกันครับ
ดาราในวงการดูตัวอย่างน้องแผ่นดินนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ฝ่ายหญิงเขาปฏิเสธคุณต้องฟังเขาแถลงข่าวก่อน
ไม่ใช่ต้องโต ก่อนถึงจะเป็นแฟนกันได้
อ๋อ
แล้วก็จุ๊บกันได้ครับ เนเน่มา
เนเน่มา
เอาละเขาไม่เชื่อฟังเราแล้ว
ไปจุงมานี่
แฟนเราเขาไม่เชื่อฟังเราแล้ว
ไปจุง
น้องเนเน่มาสิ
ตายตายเอ็นดู
แล้ว เคยไปเที่ยวด้วยกันไหมครับแผ่นดินกับน้องเนเน่เคยไปไหนด้วยกันไหมครับ
ก็บางครั้งก็ไม่เคยบางครั้งก็เคยครับ
เดี๋ยว เด็กมันพูดเข้าใจแล้วเราไม่เข้าใจเองหรือ
นะ
อะไร
อะไร อ๋
เขาดูให้เอาแบบ
อเขาดูลุกให้ใส่อย่างนี้อ๋อไม่ได้ฮะต้องบวกเปฮะ
ไม่ได้
ใจแบบไหนก็ได้ครับ
ดูซิดูน้องเนเน่หล่อยังหล่อยัง
โอ้ย
เนเน่ลูกเนเน่ลูกผู้หญิงเราเนี่ยต้องปล่อยให้ผู้ชายเขาเป็นตัวของตัวเองนะลูก
เยอะ ทำไมผู้หญิงเยอะขนาดนี้เนี่ย
นั่นเน่มาข้างหน้า
เนเน่มาแข่งหน้า
แล้ววันนี้น้องเนเน่
ตัวนี้
เฮ้ย
น่ารักมาก
นี่เขา